สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมบ้านหลังนี้เลย เป็นการขายบ้านพร้อมที่ดินค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ในซอยด่านสำโรง ห้าสิบทับยี่สิบเจ็ด ค่ะ สำหรับการเดินทางนะคะ ในด้านของถนนศรีนครินทร์นะคะ เราสามารถเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงซอยวัดด่านสำโรงได้เลยค่ะ แล้วอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในด้านของถนนสุขุมวิทค่ะ โดยทางถนนสุขุมวิทนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลย อย่างเช่น อ่า บี ที เอส นะคะ สถานีสำโรงค่ะ Imperial World สำโรง และในส่วนของตลาดของเราก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นตลาดสดสำโรงเซ็นเตอร์ค่ะ ตลาดสดเอี่ยมเจริญ สถานพยาบาลก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลสำโรงการแพทย์ค่ะ ในส่วนของอาถนนสุขุมวิทนะคะ สามารถเลี้ยวซ้ายนะคะ เข้ามาในซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยสิบสามได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยสิบสามแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็เลี้ยวค่ะ เข้ามาในซอยด่านสำโรงห้าสิบค่ะ เข้ามาตามทางได้เลยนะคะ สำหรับในซอยด่านสำโรงห้าสิบนี้นะคะ ก็จะมีอ่าโรงเรียนอนุบาลค่ะ ชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลนนทรีค่ะ เมื่อตามทางเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอซอยด่านสำโรงห้าสิบทับยี่สิบเจ็ดค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวค่ะ พื้นที่ สี่สิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตร ราคาขายนะคะเพียง สามล้านหกแสน บาทเท่านั้นเองค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สามารถจอดรถหน้าบ้านได้ หนึ่ง คันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบๆบ้านก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังของบ้านค่ะ พื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ค่ะ โซนแรกนะคะ เมื่อเดินเข้าบ้านมานะคะ ก็จะเจอโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ แล้วก็เป็น หนึ่ง ห้องนอน เป็นห้องนอนอ่าผู้สูงอายุก็ได้นะคะ สำหรับด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องครัวค่ะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมชั้นสองบ้างดีกว่านะคะ บนชั้นสองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ห้องแรกที่เราจะพาไปชมนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่หรือ Master Bedroom ค่ะ ในห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีระเบียงให้ด้วยค่ะ เผื่อเปิดรับลมตอนเช้าอะไรอย่างนี้ ก็ดีค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพาไปชมห้องนอนที่สองค่ะ แล้วก็ห้องนอนที่สามค่ะ ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เหมาะกับการนั่งเล่นมากเลย สนใจสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาเบอร์ที่โชว์อยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ